สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ช่องสาวน้อยบ้านนานะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าดินภูเขาไฟเราจะเอาไปทำโครงงานกันนะคะ ที่เราไปทำโครงงานเพราะว่าเราเป็นเด็กโครงงานเราเป็นเด็กพ่อพันธุ์ที่ต้องศึกษาเกี่ยวกับ
ค่ะ
ดิน เกี่ยวกับผ้าไหมนะคะในวันนี้เราจะพากันมาขุดดินแดงค่ะ ตามไปดูกันเลย
ค่ะวันนี้เราอยู่เอ่อที่ช่องเอ่อบ้านน้อยบ้านเรา
สาวน้อยบ้านนา
สาวน้อยบ้านนา
โอ้ยเล่นมุกอีกแล้ว
วันนี้เราจะมาดูดินแดงนะคะเพราะว่าเราเป็นเด็กโครงงานพ่อพันธุ์ปัญญานะคะเพื่อ เราต้องศึกษาเกี่ยวกับผ้าไหมดินนะคะ
วันนี้มาขุดดินแดงนะคะ ไปดูกันเลย
ดินแดง
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ
คือ
คือ
อันนี้คือสระน้ำลงไปเลย
อันนี้คืออะไรนะ ต้นสวยดีนะคะ เอาไปปลูกที่บ้านก็น่าจะสวยนะคะนี่
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
เลี้ยงไว้ในบ้านไงเลี้ยงไว้ในห้อง
สวยนะคะ
ดอกกุหลาบเป็นดอกกุหลาบ
นี่ค่ะสระน้ำออร์แกนิก ตื่นเต้นมากค่ะ และนี่เขาเขามีการปลูกปลูกดอกกุหลาบแซมนะคะ เพื่อเป็นความสดใสให้กับไร่แห่งนี้นะคะ
อะไรนะอะไรอะไรนะ
ไร่แห่งนี้
ไรแห่งนี้ นั่นไงชื่อไรเขา โอ้ยนี่มีกระดาษขาวด้วย
อ๋อนี่เป็นอันนี้เป็นต้นไผ่นะคะ ไม่น่าจะไม่
หรือภาษาเขมรคือเดิม
ดอมดอมระไซ
ไอ้นี่แหละไอ้ทางไอ้นี่ทางดำเปียง
นี่ค่ะ นี่คือ
อุ้ยดอกกุหลาบสวยนะ
เหยียบอย่าเหยียบลูกนี้นะคะ
นี่คือดินแดง
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อยู่ที่กองดินแล้วนะคะ อันนี้ก็คือดินแดงเราจะเอาไปย้อมผ้าเพื่อทำโครงงามนะคะ
เพื่อนมันหอมจังวะมึง หอมมากเลย
ก็คือเป็นดินที่แดงมากค่ะ
ไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ
ก็คือถ้าอยากกินทุเรียนภูเขาไฟก็สามารถมาที่สวนนี้ได้นะคะ มีทั้งสวนยาง มีทั้งทุเรียนแล้วก็มีอะไรอีกคะป๊อปปี้
มะเขือเทศมี
ดอกกุหลาบ
มีดอกกุหลาบ มี
ถั่ว
ถั่วยาวด้วยนะคะ
ถั่วฝักยาวค่ะ
มะเขือเอ่อทุกอย่างที่นี่ก็จะปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ
ต้นไผ่ด้วย
เขาเรียกไข่อะไรคะ
ไผ่กิมซุง
ไข่กวนอิม
อ๋อ เออ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เพื่อนทำอะไรบ้าง
มันโพยไปใส่กูตรงนั้นไง
โอ้มึงเดินใต้ลมอีก
นี่นี่นี่คือดินแดงครับภาษาอังกฤษจะ
กูยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไง
ดินดินเรดดินเรดครับภาษาอังกฤษ ดินเรด
ดินเรน
ดินเรด
น้ำตาล
พอแล้วมั้งเพื่อน อยาก ถ่ายรูปแล้วไปจะได้ไปถ่ายรูป มา
อันนี้ของเราจะยกไปทางนี้เออมันทางนู้นหมดเลย
มา
อันนี้ของเราใช่ไหม
เอ้ยดูแดงแดงแดง
มันมันต้องยืนทางโน้นฟ้ามันจึงจะเห็นแบบ
ดูแดงแดงมันติดมือนะครับ
ใช่ค่ะ
แดงมันติดมือแล้วเนี่ย
เราจะถ่ายรูปค่ะพบกับพวกเราใหม่ในช่องนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
เพื่อนๆอีอ้อนมา
กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเรานะคะ เราจะพามาดูโครงงานหลาย ๆ โครงงานโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะว่าโครงงานของพ่อพันธุ์ปัญญานะคะ มีเยอะมาก บ๊ายบาย